เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของ คิงโอเจอร์ ในตอนที่ 3 ที่มาอย่างอิชาบาน่าดินแดนแห่งความงดงาม และฮิเมโนะราชินีผู้เอาแต่ใจ อิชาบาน่าก็เป็นประเทศที่มีความมั่งคั่ง และสวยงาม ผู้คนก็แต่งตัวดี และผู้ติดตามของฮิเมโนะก็ยังมีมากกว่าประเทศอื่นๆด้วยฮิเมโนะรัน ราชินีผู้ปกครองประเทศนี้ก็เรียกว่าเอาแต่ใจขั้นสุดกันเลยนะครับ วีรกรรมของเธอในตอนนี้ก็คือ แขวนกิระเอาไว้ เพื่อต่อรองเอาก๊อตคุวงาตะเป็นของตัวเอง เปลี่ยนพื้นที่กว้างๆ ให้กลายเป็นสวนดอกไม้ภายในวันเดียว พอเจอบ้านที่บังวิวอันสวยงามของเธอ ก็จัดการระเบิดทิ้งซะเลย ให้เหล่าพ่อครัวทำอาหารที่เหมือนกับเรนโบว์จูรุริล่าภายในวันเดียวทำให้คนอายุ 25 ต้อง make up เหมือนกับคนแก่ และต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเซบาสเตียนด้วย แต่ความเอาแต่ใจของเธอก็ได้ช่วยเหล่าผู้คนและเพิ่มคุณค่าให้กับประเทศนี้ แม้ว่ามันจะดูวุ่นวายไปบ้างก็ตาม และฮิเมโนะก็คือราชินีที่มีจิตใจแห่งความถูกต้องที่จะไม่ลังเล หากต้องสละชีวิตของเธอเพื่อปกป้องผู้คน และนั่นก็ทำให้ผู้คนรักและเคารพเธอในฐานะของราชินี จะว่าไปแล้วพูดถึงเรื่องของผู้คน ผมก็อยากจะพูดถึงคู่พ่อลูกที่ลูกสาวเดินไม่ได้ ซึ่งในเว็บ Official ก็อธิบายเพิ่มเติมว่าลูกสาวแกล้งทำเป็นเดินไม่ได้ เพื่อพ่อของเธอ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแกล้งทำเป็นเดินไม่ได้ เพื่อที่จะได้เรียกร้องค่าเสียหายนะครับ ก็แปลกดีเหมือนกัน ผมนึกว่าเดินไม่ได้จริงๆซะอีก ผมก็เลยรู้สึกเสียดายตรงที่เล่นเรื่องราวของพล็อตรองตรงนี้น้อยกันไปสักนิดหนึ่ง เลยดูไม่ค่อยจะอินกันสักเท่าไหร่ ดูมาไวไปไวเกินไปหน่อย นี่ตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องราวของคังุรากิที่บอกกันว่าราชาในเรื่องนี้ทุกคนต่างมีสองหน้า กิระ ราชาปีศาจกับชายหนุ่มผู้มีความอ่อนโยน ยันมะ ราชาแยงกี้ กับช่างเทคนิค ฮิเมโนะราชินีผู้เอาแต่ใจ กับหมอที่มีจิตใจที่รักความถูกต้อง ส่วนคังุรากิ สุภาพบุรุษที่มีหัวใจอันลึกล้ำ กับชายที่มีลิ้นสองแฉก ความน่าสนใจก็คือ ทีมงานจะทำให้เราคิดว่าอันไหนคือโฉมหน้าที่แท้จริงของเขากันแน่ และด้วยความที่เราจะเดาทางเขาไม่ออก ก็น่าจะทำให้คนดูถูกใจคังุรากิกันได้ไม่ยาก ในส่วนพระเอกของเราในตอนนี้อย่างกิระ เนื้อเรื่องก็ได้เริ่มหยอดความเป็นมาของเขากันแล้ว อย่างแรกเลยก็คือ เขาอยากเป็นราชา เพื่อที่จะให้เด็กๆทุกคนได้กินเรนโบว์จูรุรีล่าสุดยอดอาหารที่กิระบอกว่ารสชาติเหมือนกับได้ขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว และอย่างที่สองเรื่องราวในอดีตของเขา กิระกินอาหารบนโต๊ะอย่างมีมารยาทและเคยกินเรนโบว์จูรุรีล่าที่ดูเหมือนจะเป็นของหายากเมื่อตอนสมัยยังเป็นเด็ก แถมกิระในตอนเด็กก็มีเสื้อผ้าที่ดูหรูหราเลยทีเดียว ตรงนี้ก็น่าจะใบ้ๆกันว่ากิระเนี่ยอาจจะเป็นเชื้อพระวงศ์ก็ได้ และในสัปดาห์ที่แล้วก็ได้มีรูปหลุดนามสกุลของกีระที่มีชื่อว่าฮัสตีจากตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าดูมีเขาเลยทีเดียวแต่ผมก็ไม่อยากให้มาเป็นแค่พี่น้องกับลาเคลสนะครับอยากให้ดูมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าน้อยอย่างเป็นลูกนอกสมรสหรือลูกของน้าอาอะไรก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างติดใจก็คือเรนโบว์จูรุลีล่าตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นแค่อาหารที่มีราคาแพงมากเฉยๆแต่กลายเป็นว่าขนาดฮิเมโนะและเหล่าเชฟของอิชาบาน่าก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนแถมกีระเองก็บอกว่าเคยกินมันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งมันก็แอบดูแปลกๆอยู่เหมือนกันแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าเรนโบว์จูรุลีล่าอาจจะเป็นของที่กินไปแล้วทำให้มีพลังในการเชื่อมต่อกับพวกชูเกาะหรือเปล่าคนทั่วไปก็เลยไม่รู้จักแล้วถ้าเขาได้กินอีกครั้งเนี่ยกีระจะยอมแลกกับก๊อตคุวงาตะเลยเหรอส่วนยันมะตอนนี้ก็แสดงออกกันชัดเจนนะครับว่าเขาแอบชอบฮิเมโนะอยู่แต่เรื่องนี้จะได้เล่นกันจนเป็นคู่กันเลยไหมก็ต้องมารอติดตามดูกันและเรื่องที่คนสงสัยในตอนที่แล้วว่าทำไมที่อื่นโกโซปาถึงมี Snail Gatling ด้วยทางคุณทาคาฮิโตะโอโมริโปรดิวเซอร์ของเรื่องนี้ก็ได้มาบอกกันว่า Snail Gatling ได้หลับไหลไปพร้อมกับก๊อตคุวงาตะหลังจากที่มันตื่นมาก็ได้เดินทางอย่างเชื่องช้าจากชูเกาะดำไปยังอื่นโกโซปาและในตอนที่3นี้ก็ได้มาถึงอิชาบาน่าและได้รวมร่างเข้ากับคิงโอเจอร์โดยฮิเมโนะนั่นเองแล้วก็มาพูดถึงฝั่งตัวร้ายอย่างบักน่ารักกันบ้างที่หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าค่อนข้างจืดจางเลยเอาจริงๆผมก็คิดว่าบทน้อยจริงๆนั่นแหละแต่ช่วงแรกๆก็คงจะเน้นปูเนื้อเรื่องให้กับฝั่งพระเอกกันก่อนค่อยย้ายมาเล่นฝั่งผู้ร้ายนะครับที่น่าแปลกใจก็คือที่ฐานของบักน่ารักมีรูปของสามมหาเทพผู้พิทักษ์แห่งชิคิวด้วยก็ทำให้เราได้เห็นรูปทรงคร่าวๆของชูก๊อตอีก2ตัวนอกจากก๊อตคาบุโตะกันทีนี้ในส่วนตรงกลางของรูปก็มีคนคาดเดากันว่าน่าจะเป็นรูปของกุญแจแมงมุมของนักรบคนที่6นะครับในตอนนี้เราก็จะได้เห็นหนึ่งใน3มหาเทพผู้พิทักษ์ตัวแรกก็คือก๊อตคาบุโตะแม้ในเรื่องจะยังไม่ได้อธิบายอะไรกับเรากันมากแต่ในเว็บ Official จะบอกกับเราว่าวัตถุสีม่วงที่คังุรากิได้รับมาจากโดกะผู้ติดตามของลาเคลสก็คือก๊อตคาบุโตะโซลผู้ที่ควบคุมก๊อตคาบุโตะก็คือคังุรากินั่นเองแล้วเขามีแผนจะใช้สิ่งนี้ทำอะไรกันแน่ส่วนดาบสีทองที่อยู่ข้างลาเคลสก็มาเป็นแค่ prop กันไปก่อนนะครับในตอนนี้เราก็ยังได้ฟังเพลงเปิดเต็มๆกันเป็นครั้งแรกถามความรู้สึกของผมก็ชอบเพลงของดงบราเธอร์สมากกว่าแต่เดี๋ยวฟังไปสักพักก็อาจจะชินก็ได้ ซึ่งบทบรรยายช่วงต้นก็ยังบอกว่าชิคิวคือดวงดาวที่อยู่สุดขอบจักรวาลกันเลย เพลงเปิดนี้ส่วนที่ผมชอบก็คือการเกรดสีฉากแนะนำตัวละครแต่ละคน รู้สึกว่าทำออกมาสวยดี และการใส่เครดิตทีมงานก็ดูจะฟรีสไตล์สุดๆกันไปเลย ที่หลายๆคนสนใจในเพลงเปิดนี้ก็คงจะเป็นริต้าที่ดูเหมือนว่าเธอจะมีส่วนที่น่ารักน่ารักแอบซ่อนอยู่ด้วย ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน จุดที่ผมว่าน่าสังเกตในเพลงเปิดนี้ก็คือ มีบัคน่ารักอยู่แค่ซีนเดียวเท่านั้น แต่มีลาเคลสถึง2ซีนเลย ก็ชวนสงสัยว่าลาเคลสน่าจะมีบทสำคัญกว่าที่คิด หรือตัวร้ายที่แท้จริงของเรื่องนี้จะเป็นลาเคลสกันแน่ ในส่วนคอนเซปต์ของประเทศต่างๆในคราวนี้ ก็เป็นของอิชาบาน่ากับก๊กคันนะครับ อิชาบาน่าเมืองแห่งยารักษาโรคและความงดงาม รับผิดชอบการแจกจ่ายยาให้กับทุกประเทศ สภาพอากาศเต็มไปด้วยวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ยานพาหนะของที่นี่ก็คือ เรือไม้ รถม้า แล้วก็เกวียน เมืองแห่งสายน้ำที่ยังมีธรรมชาติอยู่เป็นจำนวนมาก มีอาคารที่เป็นประวัติศาสตร์ และล้ำสมัยอยู่คู่กัน ประชากรกระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศ ตามถนน มีสีสันและดอกไม้ ก๊กคัน เป็นกลาง และทำหน้าที่เป็นศาลระหว่างประเทศ ภูมิอากาศติดลบ หิมะเกือบจะตก ท้องฟ้าจะเป็นลักษณะพระอาทิตย์เที่ยงคืน การเดินทางแบบพื้นฐานไม่มี มีแค่การเดินทางเข้า แล้วก็ออกเท่านั้น มีชั้นดินแข็ง และปราสาทบนภูเขาหิมะที่มีลักษณะเป็นตาชั่ง เป็นศาลและคุก ผู้คนที่มีปัญหากับประเทศอื่นๆ ก็จะเดินทางมายังประเทศที่มีความหลากหลายนี้ ในตอนต่อไป กิระและยันมะได้เรียนรู้เรื่องราวของความเอาแต่ใจ และความเห็นอกเห็นใจที่ทำเพื่อประเทศที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวของฮิเมโนะแต่เบื้องหน้าของทั้งสามก็คือหนึ่งในสามมหาเทพผู้พิทักษ์ก็อดคาบุโตะผู้ที่กำลังควบคุมมันอยู่ก็คือ ท่านขุนแห่งโทฟู คังุรากิ เงามืดของลาเคลส ราชาแห่งชูก็อดดำกำลังคืบคลานเข้ามา กิระ ยันมะ และฮิเมโนะที่ไม่รู้ความจริง ได้รับการดูแลจากคังุรากิ ตัวตนที่แท้จริงของคังุรากิ ที่ดูเป็นสุภาพบุรุษคือแบบไหน และอะไรที่กำลังรอทั้งสามอยู่ที่โทฟู สถานที่ที่ถูกเรียกว่า คลังอาหารของชิคิวกันแน่ ในตอนการต้อนรับของท่านขุน ตอนหน้าไฮไลท์ก็จะเป็นการไปเยือนประเทศที่ 4 ของดวงดาวนี้ โทฟู ที่มีบรรยากาศออกแนวญี่ปุ่นยุคเก่าหน่อยๆ และการเปิดตัวการประกอบร่างของคาบุโตะคิงโอเจอร์นั่นเอง ถ้าให้ผมคาดเดาเรื่องราวในตอนนี้ ก็คิดว่าคังุรากิใช้ก็อดคาบุโตะล่อให้กิระเดินทางมายังโทฟู และเขาจะได้จับตัวกิระส่งไปให้กับลาเคลส ซึ่งคังุรากิกับลาเคลสก็น่าจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างกันอยู่ แล้วต่อมากิระก็คงต้องไปขึ้นศาลเพื่อรับการพิพากษาที่ก๊กคันนะครับ ถ้ามาแบบนี้ก็น่าจะได้ไปครบทุกประเทศกันพอดี และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก King Ohger ในตอนที่ 3 นี้ กิระจะมีนามสกุลฮัสตี้กันไหม และเราจะได้เห็นฝั่งตัวร้ายมีบทบาทกันมากกว่านี้หรือเปล่า ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ